心は進化するよ、もっともっと。
ณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่เฉินฟางและก็สาวน้อยตระกูลเจอณตอนนี้เฉินฟางได้ลักพาตัวสาวน้อยตระกูลเจอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสาวน้อยตระกูลเจอเขาได้พูดขึ้นมาว่านี่เฉินฟางนายไม่กลัวฉันหนีไปหรือไงกันเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าต่อให้เธอหนีไปไหนหนีไปต่างประเทศฉันก็สามารถเอาตัวเธอกลับมาได้สาวน้อยตระกูลเจอเขาได้พูดขึ้นมาว่าตอนนี้นะคุณวางแผนอะไรกันแน่คุณลักพาตัวฉันมาคุณอยากได้เงินขนาดนั้นเลยเหรอเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าผมบอกคุณเลยนะในตอนนี้เงินมันไม่สำคัญกับผมอีกต่อไปแล้วเพราะคุณปล่อยเวลาผ่านไปจนเกินไปคุณไม่เคยคิดที่จะมาใช้เงินกับผมเลยและที่สำคัญนะตอนนี้ผมจะทำให้ตระกูลคุณต้องชดใช้ด้วยชีวิตสาวน้อยตระกูลเจอเขาได้พูดขึ้นมาว่าทำไมล่ะเฉินฟางทำไมนายต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าเพราะผมจะกวาดล้างตระกูลคุณให้หมดสาวน้อยตระกูลเจอเขาได้คิดในใจว่าฉันจะทำยังไงดีฉันต้องบอกกับตระกูลฉันให้รู้เรื่องก่อนที่เขาจะมาที่นี่และณตอนนี้มีนกตัวหนึ่งได้มาหาเฉินฟางพร้อมกับมีจดหมายคัมภีร์เล่มหนึ่งเป็นสารท้ารบนั่นคือคุณโจเต๋านั่นเองเขาได้ท้ารบกับเฉินฟางในการประลองยุทธเฉินฟางได้คิดในใจว่านี่เป็นการต่อสู้ของผู้บ่มเพาะเต๋าที่ต้องแลกด้วยชีวิตสินะหลังจากเนี่ยแหละมันจะเป็นของจริงหากใครแพ้การต่อสู้นี้ต้องตายและณตอนนี้สาวน้อยตระกูลเจอเขาได้คิดในใจว่าฉันตัดสินใจผิดพลาดจริงๆฉันไม่น่าไปเล่นกับคนอย่างไอ้เฉินฟางเลยหลังจากนั้นเฉินฟางได้เผยร่างที่แท้จริงของเขาออกมาพร้อมกับลุกขึ้นสาวน้อยตระกูลเจอเขาได้เห็นร่างที่แท้จริงของเฉินฟางที่เป็นผมยาวพร้อมกับคิดในใจว่านี่ฉันตาฝาดไปอย่างนั้นเหรอและณตอนนี้ทุกคนในตระกูลหรือแม้แต่ลูกศิษย์ของโจเต๋าได้มารวมตัวกันที่ภูเขาแห่งนี้เพื่อมาดูการต่อสู้ระหว่างโจเต๋าและเฉินฟางหลังจากนั้นเฉินฟางได้เดินมาทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านั่นเฉินเป๋าซางคุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่าคุณเฉินถ้าผมให้เงินหมื่นล้านกับคุณคุณจะหยุดได้หรือเปล่าเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่ามันสายเกินไปแล้วและเฉินฟางได้คิดในใจว่าถ้าฉันชนะโจเต๋าได้มันจะไม่มีใครสามารถมาทำอะไรฉันได้อีกในเมืองแห่งนี้และหลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่คุณโจเต๋าเขาได้มาประจันหน้ากับทางเฉินฟางนั่นเองคุณโจเต๋าได้พูดขึ้นมาว่าคุณมาจนได้สินะ ฉันสัมผัสถึงพลังในตำนานของนายได้แต่แย่หน่อยนะที่นายไม่ได้ถึงขั้นอมตะเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าคุณมั่นใจเกินไปแล้วคุณโจเต๋าได้พูดขึ้นมาว่า ผมเนี่ยมั่นใจในตัวเองพอสมควรผมล้มเทพสงครามมานับไม่ถ้วนแล้ว คุณจะอยู่จุดไหนก็ตาม คุณก็ไม่สามารถชนะผมได้หรอก และหลังจากนั้นพวกเขาต่างเบ่งพลังกัน คุณโจเต๋าได้ปล่อยพลังไปทางเฉินฟาง เฉินฟางก็ปล่อยพลังใส่คุณโจเต๋า พลังของเขาทั้งสองได้มาประจันกัน คุณโจเต๋าได้คิดขึ้นมาว่า ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ ทำไมพลังของมันแข็งแกร่งขนาดนี้ และณตอนนี้การต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น และณตอนนี้คุณโจเต๋าได้พูดขึ้นมาว่า นายฆ่าลูกศิษย์ของฉันเฉินฟาง ฉันไม่สามารถปล่อยนายได้ และที่สำคัญ ฉันว่านายอาจจะแข็งแกร่งกว่าฉันเลยด้วยซ้ำ พลังของนายมันแกร่งกล้าจริงๆ มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยที่จะมาล้มนาย แต่ที่สำคัญ ฉันฝึกหนักมาเพื่ออะไรกัน ฉันฝึกมาตลอด หกสิบ ปี ฉันจะสั่งสอนให้แกรู้ว่าพลังที่แท้จริงของวิชาเต๋า มันเป็นยังไงเฉินเป๋าซาง หลังจากนั้นคุณโจเต๋าได้ปลดปล่อยพลังเวทของเขา พร้อมกับไล่คาถาออกมาและณตอนนี้เฉินฟางก็ได้ใช้พลังของเขาในการโจมตีไปทางคุณโจเต๋า แต่คุณโจเต๋าได้พูดขึ้นมาว่า ณตอนนี้พลังแห่งความมืดของฉันมันได้ล็อกแกไว้แล้วไอ้เฉินเป๋าซาง ณตอนนี้คุณโจเต๋าได้หยิบมีดของเขาขึ้นมา นั่นคือมีดหยงชุนในตำนานนั่นเอง เขาได้ใช้มีดเล่มนั้นในการปลดปล่อยพลังไปทางเฉินฟาง แต่เฉินฟางก็สามารถรับการโจมตีได้พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า แกมันไก่อ่อนจริงๆ ไม่คิดเลยว่าแกจะไก่ขนาดนี้ หลังจากนั้นเฉินฟางได้ใช้วิชาในตำนาน วิชาฝ่ามือหมัดของเขาในการโจมตีไปทางคุณโจเต๋า คุณโจเต๋าได้พูดขึ้นมาว่า ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะมีพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ แกจะต้องเจอพลังลับของฉันและณตอนนี้คุณโจเต๋าได้ปลดปล่อยพลังอาณาเขตของเขา ณตอนนี้พลังแผ่นดินไหวสะเทือนไปยังผู้คนที่มาดูการต่อสู้ของคุณโจเต๋าและเฉินฟาง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่น่าเชื่อคุณโจเต๋าและเฉินฟางมีพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ แต่แย่หน่อยนะ คุณโจเต๋าสามารถใช้อาณาเขตได้เพียงแค่ครั้งเดียว และหลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่คุณโจเต๋าและเฉินฟาง การต่อสู้ที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า แย่หน่อยนะ ถ้าคุณเจอผมเมื่อครึ่งปีที่แล้ว เราอาจจะสูสีกัน คุณโจเต๋าไม่สนใจคำพูดของเฉินฟาง พร้อมกับปลดปล่อยพลังของเขาโจมตีมาทางเฉินฟางอีกครั้ง และก็ได้พูดขึ้นมาว่า เฉินเป๋าซาง ฉันจะใช้อาณาเขตนี้ในการสังหารแก ฉันจะยึดพลังของแกทั้งหมด และหลังจากนั้นคุณโจเต๋าก็ได้คิดในใจว่า ปรมาจารย์เฉินแห่งเจียงเป๋าน่ะเหรอ สุดท้ายฉันก็สามารถแก้แค้นให้กับลูกศิษย์ของฉันได้แล้ว ณตอนนี้คุณโจเต๋ากำลังตายใจ เพราะคิดว่ากำลังจะฆ่าเฉินฟางได้นั่นเอง แต่อาณาเขตของคุณโจเต๋าไม่สามารถทำอะไรร่างกายของเฉินฟางได้เลยแม้แต่น้อย และหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นั่นมันพลังของคุณโจเต๋า แสดงว่าคุณโจเต๋าชนะแล้วสินะ สาวน้อยตระกูลเจอเขาได้พูดขึ้นมาว่า คุณปู่ในที่สุดเราก็ชนะสักที และณตอนนี้ทุกคนต่างตกตะลึง คุณปู่ได้คิดในใจว่า ไม่จริงณตอนนี้ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของทุกคนนั้น นั่นคือเฉินเป๋าซางนั่นเอง เขาได้เดินลงมาจากภูเขา พร้อมกับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ณตอนนี้ทุกคนต่างตกใจพร้อมกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อกี้มันคืออาณาเขตของคุณโจเต๋าไม่ใช่หรอแล้วแกลงมาได้ยังไงกันคุณโจเต๋าไปไหนแล้วหลังจากนั้นเฉินฟางได้รำคาญลูกศิษย์ของโจเต๋าเป็นอย่างมากเฉินฟางได้ใช้พลังลำแสงออกจากดวงตาของเขาในการสังหารลูกน้องของคุณโจเต๋าคุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่าแล้วคุณโจเต๋าล่ะเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าคุณโจเต๋าเขาตายไปแล้วนะตอนนี้ทุกคนต่างตกใจคุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่าฉันรู้แล้วว่าตอนจบต้องเป็นแบบนี้ทุกคนต่างมาปลอบคุณปู่คุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่าพวกเราแพ้แล้ว และหลังจากนั้นคุณปู่ได้ยื่นเอกสารอันหนึ่งให้กับทางเฉินฟางพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าณตอนนี้คุณเฉินฟางคุณชนะแล้วเราจะยกส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณได้โปรดฆ่าผมเพียงคนเดียวอย่าฆ่าตระกูลผมเลยเฉินฟางได้เบิกเนตรของเขาออกมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าแค่นั้นน่ะมันไม่พอหรอกคุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่าคุณจะฆ่าตระกูลเราจริงๆหรอเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าถึงผมจะฆ่าคนไปนับไม่ถ้วนแต่ผมรู้จักผิดชอบชั่วดีว่าผมควรฆ่าใครและที่สำคัญเรื่องนั้นน่ะมันไม่เกี่ยวกับคนอื่นมันเกี่ยวกับตระกูลของคุณแต่เพียงเท่านั้น และณตอนนี้ผมเจ้าของที่คุณเอาไปกลับคืนมากับตัวผมหลังจากนั้นเฉินฟางได้ดูดพลังชีวิตของคุณปู่พร้อมกับทำให้คุณปู่กลายเป็นคนแก่อีกครั้งและคุณปู่ก็ได้ตายลงไปเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าณตอนนี้ยาที่คุณปู่กินเป็นของฉันหมดแล้วและที่สำคัญเจอเธอน่ะหลอกใช้ฉันฉันจะเอาอายุขัยของเธอไปหลังจากนั้นสาวน้อยตระกูลเจอถูกดูดพลังชีวิตไปเป็นอายุขัยครึ่งชีวิตสาวน้อยตระกูลเจอตกใจเป็นอย่างมากและเฉินฟางได้หันหน้าพร้อมกับพูดกับทุกคนว่าตระกูลเจอติดหนี้กับฉันหมื่นล้านฉันจะเอาทรัพย์สินไปให้หมดทุกคนต่างตกใจไม่นะและเฉินฟางยื่นข้อเสนอสุดพิเศษให้กับทุกคนว่านอกจากฉันจะเก็บเงินแล้วฉันไม่จะเอาเงินไปฟรีๆนะฉันจะให้อาณาเขตกับทุกคนพร้อมกับให้วิชาการต่อสู้ที่ล้ำค่าและก็น้ำวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ถ้าพวกแกเอาของที่มีค่ามาแลกกับฉันของที่มีค่าในที่นี้นั่นคือวัตถุดิบโบราณเอามาแลกให้กับฉันฉันจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพวกแกณตอนนี้ทุกคนต่างดีใจยอดไปเลยปรมาจารย์เฉินใจกว้างจริงๆนี่เขาจะสอนในการสร้างอาณาเขตอย่างนั้นเหรอฉันฟังได้พูดขึ้นมาว่าถ้าคุณหาของที่มีค่ามาให้กับผมนะก็ผมจะสอนทุกอย่างในตัวผมให้กับพวกคุณและณตอนนี้คุณพ่อของตระกูลเจอได้พูดขึ้นมาว่าทุกคนไปกันได้แล้วอย่าเอาอะไรไปให้กับคุณเฉินเป๋าซางให้หมดและพวกเราเอาของมีค่ามาแลกกับเขาและณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่คฤหาสน์ของตระกูลเจอเฉินฟางได้ยึดทรัพย์สินเป็นที่เรียบร้อยแล้วบริการคนหนึ่งได้พูดกับเฉินฟางว่าคุณเฉินฟางครับคืนนี้จะมีปาร์ตี้หรูที่เรือยอชต์คุณจะไปหรือเปล่า เฉินฟางนะพูดขึ้นมาว่าที่คุณพูดมันก็ดีนะผมจะไปร่วมงานสักหน่อยถือว่าเป็นการคลายเครียดก็แล้วกันบริการได้พูดขึ้นมาว่าผมว่าคุณไปเปลี่ยนชุดสูทดีไหมครับพวกเราจะได้ไปเปลี่ยนผ้ากันเฉินฟางนะพูดขึ้นมาว่าก็ได้มันก็ไม่เลว และณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่เรือสำราญแห่งหนึ่ง มันเป็นเรือจัดงานหรูนั่นเอง ยุนเซียนได้เดินมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า นี่เฉินฟาง นายมาที่นี่ด้วยเหรอ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เพื่อนของยุนเซียนพูดขึ้นมาว่า นี่ยุนเซียนทำไมเธอต้องตื่นเต้นขนาดนั้น เขาเป็นใครกัน ยุนเซียนได้พูดขึ้นมาว่า ผู้ชายคนนี้เขาคือปรมาจารย์เฉิน เขาช่วยชีวิตฉันเอาไว้ และณตอนนี้เฉินฟางได้คิดในใจว่านี่หยุนเซียนสินะ ฉันไม่ได้เจอเธอนานเลย แต่อีนางผู้หญิงคนนี้ อีนางผู้หญิงสีชมพูคนนี้ หน้าตามันคล้ายกับคนที่ปองร้ายหยุนเซียนเลย เพื่อนของยุนเซียนนะพูดขึ้นมาว่า คนนี้น่ะเหรอ ที่เธอเล่าให้ฟังว่าเป็นปรมาจารย์เฉินที่เก่งกาจน่ะ และณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่คุณซุน เขาเป็นลูกของผู้จัดการที่เรือสำราญแห่งนี้ และทุกคนต่างพูดเสียงเดียวกันว่า คุณซุนครับ ดูคุณยุนเซียนสิ เขาสนิทสนมกับไอเด็กนั่นจังเลย ไม่เห็นหน้าตาหล่ออะไรเลย ทำไมยุนเซียนถึงดีใจขนาดนั้น คุณซุนได้พูดขึ้นมาว่า ช่างมัน และณตอนนี้พวกเขาก็ได้คุยหยอกล้อกัน หลังจากนั้นคุณซุนได้เดินเข้ามา ยุนเซียนได้พูดขึ้นมาว่า นี่นายน้อยว่ายังไง ยุนเซียนได้คิดในใจว่า ฉันไม่ชอบเลยที่เขาชอบมายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันคุณซุนได้พูดขึ้นมาว่า นี่ยุนเซียน ฉันจ้างเธอมานะ เราไปกันเถอะ ไปอวยพรให้กับผู้จัดการของเรากัน และณตอนนี้เพื่อนของยุนเซียนได้เดินเข้ามาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า นี่ซุน นี่คือเฉินฟางนะ คนที่ช่วยชีวิตยุนเซียนเอาไว้ คุณชุนได้พูดขึ้นมาว่า นายเป็นเพื่อนของยุนเซียนสินะ ดูจากท่าทางของนายแล้ว เหมือนจะมีคนหนุนหลังนายอยู่ด้วย และที่สำคัญผมอยากรู้จังเลย ว่าคุณทำงานอะไรอยู่ เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ผมไม่ได้ทำงานอะไรหรอกครับ ตอนนี้น่ะ ผมเรียนอยู่มหาลัยของจิ้งหลง ฮะ มหาลัยของจิ้งหลงเนาะ คุณซุนก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันไม่เคยเห็นจำได้เลยว่าเชิญนายมา บริการเอาตัวมันออกไปซะ ยุนเซียนได้พูดขึ้นมาว่า นายน้อยทำอะไรก็ระวังหน่อยสิ และหลังจากนั้นเฉินฟางได้ผลักบริการออกไป และหลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า บังอาจมากที่มาแตะต้องตัวฉัน มาหยาบคายกับฉันอีก ณ ตอนนี้ทุกคนต่างตกใจ คุณซุนได้พูดขึ้นมาว่า นี่ยุนเซียน เพื่อนของเธอมันมากเกินไปแล้วนะ เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าคุณพูดอีกผมจะฆ่าคุณณตอนนี้เลย เพื่อนของยุนเซียนได้หัวเราะออกมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ยุนเซียนเพื่อนของเธอตลกดีจริงๆนะตอนนี้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดูสิ ฉันหูฝาดไปหรือเปล่า ไอเด็กคนนี้กล้าขู่นายน้อยเลยหรือ หลังจากนั้นคุณซุนได้พูดขึ้นมาว่า นายกล้ามากที่มาทำร้ายเพื่อนของฉัน ฉันฟังได้พูดขึ้นมาว่า จริงเหรอ ฉันต้องกลัวหรือเปล่าล่ะ คุณซุนได้พูดขึ้นมาว่า มันก็แน่อยู่แล้ว แกขอโทษเพื่อนฉันมาเลย ฉันจะปล่อยแกไป เพื่อนของคุณซุนได้พูดขึ้นมาว่า ฉันไม่จบหรอก แกต้องมาคุกเข่าขอโทษฉัน ฉันถึงจะปล่อยแก ฉันฟังนะพูดขึ้นมาว่า คุกเข่าขอโทษนะเหรอ ทำไมผมต้องทำอะไรแบบนั้นด้วย ณตอนนี้คุณซุนได้พูดขึ้นมาว่าถ้านายไม่คุกเข่า นายต้องโดนดีแน่ๆ และณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่พ่อของคุณซุน นั่นคือผู้จัดการโรงแรมนั่นเอง ชายชราได้พูดขึ้นมาว่า ท่านครับไม่น่าจัดงานนี้เลยนะครับ มันฟุ่มเฟือยจนเกินไป คุณพ่อของคุณซุนได้พูดขึ้นมาว่า เอาหน่าปรมาจารย์ครับ ผมไม่อยากทะเลาะกับลูก จัดจัดไปเหอะ และที่สำคัญ คุณเฉินก็มางานนี้ด้วย เราไปหาเขากันดีกว่า